สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะคลิปนี้เราก็ยังพาทุกท่านอยู่ที่มามะสังโกดังญี่ปุ่นมือสองนะคะคลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกระเป๋าแฟชัน่นสวยๆค่ะบอกเลยนะคะว่าสวยและก็ราคาเบาค่ะเดี๋ยวไาชมบรรยากาศด้านในค่ะมามะสังโกดังญี่ปุ่นมือสองค่ะสาขาศารยาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ ตรงนี้กับผู้จมหนาตรงนี้เป็นเพี้ยทางนั้นเลยนะแล้วนี่กระเป๋าแฟชั่นมาเติมใหม่คุณต้องรีบมานะราคาเริ่มต้นที่80บาทเนี่ยส,สวยสวยอันนี้ก็ซักได้ไม่ต้องขัวนรอกลหลายๆท่านบอกมาซื้อกระเป๋ามือสองเนี่ยใช้ไม่นานก็ลอกแล้วโปดังเนี่ยคัดสรรมาให้ค่ะคัดสรรมาให้หนังแท้ก็มีหนังเทียมก็มีแล้วหนังที่แบบใช้ขี่ปีไปก็ไม่ลอกแล้วก็เป็นผ้าเนาะ ถ่าก็จะมีหลาย่างถ้าเป็นถ้าเป็นงานหนังวัยนิวอ,อ่ะจะใช้อายุการใช้งานอาจจะน้อยกว่าหนังแท้นะคะเราก็ใช้ฉาบฉวยเอาแต่มันไม่ใช่ว่าวันเดียวร่วงวันอะไรเงี้ยมันก็จะมีที่แบบว่าเขาก็ทําเราก็เลือกดูหน่อยว่ามันเป็นแบบไหนอุ้ยใบน,นี้น่ารักใบน,นี้น่ารักนี่ดูดิเห็นปะ ออกแบบมาแต่ละใบ,บอันนี้<ด>สำหรับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเนาะใช่แล้วซิปซับอะไรอย่างเงี้ยมีมีโอเคอยู่นะคะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบก็หนูมองว่าในราคาที่ร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าอะไรตำหนินิดนิดนึงหนูคัดออกไปหมดแล้วนะไม่ใช่ว่าเฮ้ที่ร้านเก๊ดีหมดเลยเ<ร>มกกหีหมด เราเอาออกแค่แค่ให้เด็กถูถูเงี้ยเริ่มเปื่อยอย่างอื่นไม่เป็นไรหนูก็บอกไม่เอาแล้วนะเพราะเอามามันก็ต้องเปื่อยอยู่ดีเอามาก็เปืองพื้นที่ใช่เปืองด้วยแล้วเราอยากจะโชว์นี่แค่สก,กรีนให้ก่อนเ้วด้วยแล้วเราเหมือนพื้นที่ทเรานอ้อยไงนยหนังส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอนี้ก็เป็นหนังแบบผ้าก็จะไม่มีการลอ,อกอายุการใช้นานก็จะนานอย่างนี้ก็เป็นผ้าเห็นไหมคะเนี่ยไม่ต้องควรลอกอื สวยสวยมากเลยอ่ะกระเป๋าอันรานนี้สวยมากเลยคือมันเป็นไลฟ์สไตล์ของทางห้านนี่คือการออกแบบแพทเทิร์นนะแพทเทิร์นของเขาอ่ะพี่ถือไปพี่ไม่ต้องแบบว่าคือคนเห็นรู้เลยว่างานแพงเนี่ยเนี่ยคือแพทเทิร์นที่ที่ที่ญี่ปุ่นเขาออกแบบมาเนี่ยเนี่ยพวกนี้ก็เป็นงานแพทเทิร์นนะเหมือนไม่มีอะไรแต่หนัง แท้เหมือนไม่มีอะไรดูการตอกกันอะไรพวกนี้นะหนังแท้เลยหนังแท้โอ้สุดยอดมันจะถ้าเป็นหนังไม่แท้เนี่ยมันจะต้องหุ้มด้านในไงแต่อันนี้คือหนังแท้มันจะตั้งอยู่นีพี่ใส่ขวดน้มขวดน้ําใส่อะไรพวกนี้ยเวลาจิบปาถะเราก็คิ้วแบบนี้ได้เลยแทนที่จะเป็นกระเป๋าถุงแม่ลูกอ่อนก็ใส่ขวดนมไข่ใส่แทนที่เราจะเป็นกระเป๋าผ้ามันดูดีนะดูดีกว่ากระเป๋าผ้าดูดีแล้วก็บางคนบอกอุ๊ย อย่าอุ้ยพี่อย่าอุ้ยดีก็มีไม่ดีก็มีค่ะดีก็มีไม่ดีก็มีไม่ใช่ว่ามาเลือกค่อยค่อยคัดค่อยค่อยเลือกค่ะเนี่ยเราบางคนชอบไม่เหมือนกันนะพี่บางคนชอบไม่เหมือนกันค่ะเนี่ยตัวนี้หนังแท้แล้วเป็นหนังถักจับก็รู้เลยนะอันนี้ก็หนังแท้<ะ>สีสวยด้วยแล้วก็ถัก็ออกสีแบบว่าสีแบบว่า มาค่มมาฆ่าอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนสิบเปอร์มิคุณพวกเนี้ยหนังแก้วแวววาวมากแต่การรักษาพี่อย่าเอาไปติดกับใบอื่นนะมันติดแล้วเอาไม่ออกเลยนะหนังแก้วเนี่ยมันสวยจริงใช่ไปวางติดกับหนังอื่นอะหนังอื่นมันดูดไงมันดูดหนังอื่นแล้วมันอยู่ที่เราเนี่ยแต่ว่าความสวยงามเขาลำดับต้นๆเลยมีความแบบเนี้ยมีความแบบเขาเรียกว่ารักชวรี่ชูใจค่ะชูใจใบนี้ก็ วยแบบธรรมดาเยอะนะคะเยอะตอนนี้มีมาเติมใหม่เยอะเลยใครที่แบบว่าชื่นชอบการใช้กระเป๋าที่มันเป็นแบบวินเทจแค่เราหิ้วเราก็จะแบบว่าแตกต่างจากคนอื่นแล้วนะคะแค่เราหิ้วอุย้ยทษแค่เราหิ้วเราก็แตกต่างจากคนอื่นแล้วอือม,มีกันนะใช่ไหสเสไม่ซ้ำัแล้วจะ<ห>เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามาช้าหรือว่าไม่มาเนี่ย แล้วจะมาบอกว่าโอ้ย oh, แฉไลซ์ซะเยอะจ้ะแล้วทําไมไม่เห็นมีที่ไลซ์ฉันจะเอาใบนั้นใบนี้ไม่มีก็คุณมาช<ะ>้ามันหมดมันหมดนะจ๊ะไม่<ะ>บางทีอ่ะเจนนะ่ะเข้าใจไหมว่าเวลาบางทีลงคลิปไปแล้วเนี่ยใช่แล้วผู้ชมทางบ้านเนี่ยเพิ่งจะมาชมผ่านไปสิบวันแล้วใช่ใช่ใชแล้วของมันก็ไม่เหลือแล้วถูกไหมคะใช่ใชนเนี่ยเพราะว่าวันนี้บอกผู้ชมทางบ้านค่ะกดกระดิ่งไว้นะกดกระดิ่งไว้ค่ะใครชอบงานงานมือสองโกดัง กดังญี่ปุ่นมือสองกดกระดิ่งไว้นะคะแล้วเวลาเวลาแรงลงคลิปใหม่คุณก็จะได้ไม่พลาดกำลังมาแรงสวยอันนี้ลายทหารอันนี้เทรนกําลังมาแรงลายทหารเนี่ยอันนี้ใส่เครื่องสําอางใส่ปะทินผิวเนาะน้ําตรงน้ําตบเนี่ยใส่ได้เยอะเลยกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วตัวนี้ยังเป็นกระเป๋าที่แบบว่าสามารถเอาไปเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะเนี่ยเนี่ยแม็กซ์คเกี่ยวเป็นสายเกี่ยวนะคะ ตื่นเต้นกับกระเป๋ามากเลยอะ่ะเพราะมันมีหลากหลายมากน่ารักเห็นไหมเนี่ยมันน่าหลงไหลเลยอ่ะมันน่าหลงไหลเนี่ยดูสิสสม,มีมีตุ๊กตตุ่นค่อยให้ด้วยน่ารักอันนี้เป็นอันนี้ซักได้เนาะอันนี้เป็นงานซักได้เนี่ยจำได้ไหมสมยัยปองหกสมัยปหกอ่ะใช่ไหมคะใช่เนี่ยสมัยปองหกที่เราครูให้เราทำอ่ะงานฝีมืออ่ะงานฝีมือที่ไปซื้อเฟรมมาแล้วก็ เธอเธอจะเอาสีนั้นดีไหมฉันเอาสีนี้นี่แล้วดูดิตรงนี้ไม้ไม้ลื่นปลื้ดเลยนะคะแล้วก็จะมีเหมือนแบบนู่นนี่เป็นการแบบว่าลำลึกหูดูอันนี้ดิเป็นหนังเนี้ยแล้วก็ตัดนี้ด้วยนะคะอันนี้หนังนะใบนี้ก็หนังนะอันนี้ก็จะเป็นงานาท์ดอร์หนูจะต้องคร่าวๆให้นะเพราะว่าของเยอะได้ค่ะได้คร่าวๆให้นะพี่มันของเยอะรีบมากันนะคะรีบมากันเนี่ย กดกระดิ่งไว้นะคุณไม่พลาดแน่นอนถ้าคุณกดกระดิ่งไว้บางทีกดติดตามอย่างเดียวนะคลิปมันก็จะไม่เด้ง AI จะจะไม่ดันให้แต่ถ้ากดกระดิ่งเนะ่ย AI อเขาจะดันให้คุณกดกระดิ่งแก้งเตือนไว้นี่น่ารักแม่วัวน้อยแม่วัวน้อย <c oughs> น่ารักน่ารักแม่วัวน้อยไปแล้วนะนี่นี่นี่สายโอเสียด้อเลยไหนะไ,นไนจะเบิตอะไร มันอยู่ในนี้เลยมันสินค้ามันอยู่ในนี้เลยมีทั้งทุกแบบเลยอะสายทุกไซส์ทุกขนาดทุกแบบมีให้เลือกหมดเลยค่ะอันนี้เหมือนเหมือนของยี่ห้อแพงอะไปเนี้ยนี่นี่นี่ดูสายดี่สายหนังแท้ตอนเนี้ยรันไหมสายเป็นหนังแท้ใช่แล้วดูนี่หนูเคยเจอนะใบหนึ่งมาเป็นที่ เขาเรียกอะไรนะที่อะไรนะที่มันเป็นละเอียดละเอียดเลยเหมือนย่าในเพาอะไรอย่างเงี้ยมามาในกล่องอย่างดีเลยอ่ะขางนเป็นอเออเจออันนั้นแะพอมาเซิร์ชดูใบลงเป็นหมื่นเลยนะแต่เราขายแค่หลักร้อยหลักร้อยบางทีเราก็ไม่รู้เนาะคือบางทีอ่ะเราขายแพงมากไม่ได้เพราะว่าลูกค้าจะโกรธเรายังไงมันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นมือสองถูกไหมคะใช่แล้วลูกค้าจะโกรธเราจ่ขายแพงไม่ได้ใช่ลูกค้าจะบอกว่า ไข่แพงอย่างที่บอกค่ะแฟชั่นเนี่ยราคาเริ่มต้นที่80บาทใช่โนี่กว่าจะถักได้เนาะกว่าจะไปหาหวายแต่ละเส้นมาถักเนี่ยดูสิเท่าไหร่นะดูดิเฉลยดิไหนดูเฉลยดิว่าเท่าไหร่ไนี้ยสามร้อยห้าสิบดูข้างในดิข้างในหรูหรามากดูมนตัวขวางอย่างนี้อีกนี่ดู ไม่มีตำหนิติดตัวนี้ก็350แต่ถ้าสมมุติว่าใครบอกว่าแพงแนะนำให้ไปถักตาเตอก็ไม่ดีนะเองตาเตอก็ไม่ดีนนซื้อเขาเถอะไปนี่ก็น่ารักไซีซ่ดูดิดูดินี่ตัวนี้เป็นกระเป๋านองอีกระเป๋าใส่ของนอกด้วยใส่เหรียญมันต้องดึงออกได้นี่อ่ ดูสิดึงออกได้เส้นหนึ่งแถมหนึ่งอันนี้ใช่มันเหมือนเอามาแม็กไว้ไงเวลาเราเรานู่นเรานี้เราเถื่อนนี้ไปใบเดียวอย่างเงี้ยเอาอที่เหลือเอาไว้ในรถใช่นี่เี๋ยวไว้รถใส่สะังไปเดินข้างนอกี้เกขี้เกจถือใบใหญ่ไปรุูนลเหรือเกินเราเอาอันนี้เก็บเราดึงพุดไปเลยนี่รุ่นลมาเห่าประมาณนี้เนี่ยแล้วเหลือไม่เราก็สะพายแบบนี้สวยงามค่ะอะดูดูเจนัสสะพายทั้งหลายใบเก๋มากเลยผู้ชมเก๋มากเลย มันน่ารักจริงๆนักเทมามาสังจังเลยค่ะมันน่ารักจริงๆคือมันน่ารักจริงๆอยากจะบอกว่าอยากจะบอกว่าเราต้องมาดูแล้วแล้วถ้ามาดูแล้วบอกว่าอีใบนั้นไปไหนอีใบนี้ไปไหนแคปแล้วแคปก็ได้แล้วโทรมาแคปรูปแล้วก็โทรกลับมาใช่โทรมาแล้วเราเราก็จะได้เก็บไปให้ใช่ใช่จะได้ไม่พลาดอ่า แล้วมีส่งไหมคะส่งไหมมีค่ะมีสม่งด้วยแต่ว่างงแงไม่ได like ้นะงงแงแบบอุ๊ยอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราดูให้เรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าบางคนแบบว่าคือเอาง่ายๆว่างงแงไม่ได้อ่ะร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยสองร้อยกว่าบาทเงี้ยเราพยายามทําให้ดูอยู่แล้วเราไม่อยากให้เสียชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ว่าความคาดหวังแต่ละคนไงตัวเธองงแงกันไม่ได้ถมได้เลยนะคะใครอยู่ไรเมื่อเช้าอ่ะเข้าไปดูคลิป ก็มี f อฟท่านหนึ่งอยู่นครสวรรค์บอกส่งไหมเฟอร์นิเจอร์ส่งจ้าส่งนะคะส่งนะคะ f อฟหลายๆท่านโทรศอบถามได้เลยเพราะว่าตอนนี้หลแลแปะเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็จะเป็นเบอร์เจ้าของกดังโดยตรงค่ะไม่ไม่ต้องกลัวนะแล้วโอนน่ะอุ้ยตรงไหนดิข้างในแล้วไม่ต้องกลัวนะโอนในรูปแบบบริษัทมามาซังค่ะ โอนในรูปแบบบริษัทนะคะพี่ไม่ถองกลัวเงินไม่ถึงไม่ต้องกลัวเพราะว่เราไม่มีไม่มีเก็บไปทางใช่คุณต้องโอนแต่ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราเอางานของเราบริษัทของเราการันตีอยู่แล้วใช่ด้านล่างก็จะเป็นรองเท้าด้านล่างเป็นกระเป๋าเอกสารไงเนี่ยกระเป๋าใส่เอกสารก็มีมาเรียดูแต่ละใบค่ะแถวสุดท้ายแล้วนะพี่หนูจะคร่าวๆให้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะ ทั้งหมดมีสี่แถวนะคะผู้ชมคะสี่แถวแล้วก็มีแถวหนึ่งน่าจะมีสี่ชั้นแล้วความยาวกี่เมตรคะเนี้ยใคยวัดไหมคะสองประมาณสิบอะประมาณสิบนะคะความยาวตัวนี้เห็นไหมันจะมีปักปักดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยอ้ยขนาดหนังแก้วหนังแก้วแล้วปักด้วยนะคะตัวนี้ร้อยหกสิบบาทร้อยหกสิบบาทแล้วก็มียังมีเชือกตัวนี้ด้วยนะผูก เก๋ๆเลยอันนี้สําหรับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใช่อันนี้ใหม่กิฟอันนี้ถุงยังมีอยู่เลยใหม่กิฟเนี่ยนี่ตรงนี้ยังมีอยู่เลยใหม่กิฟนะคะใหม่เลยนะคะเนี่ยหลายชิ้นนะเป็นงานเก่าเก็บเป็นงานเป็นงานป้ายค่ะเป็ดระยิบเลยสุดยอดนะคะสุดยอดอยู่ด้านล่าง อุ้ยนนี้เป็นงานของดาร์กเนี่ยงานดาร์กงานแพงมากเลยนะดาร์กเนี่ยใช่เนี่ยนี่ไงงานดาร์กถ้าจะตัวอะไรพวกนี้ที่เป็นงานดาร์กเยอะมากเลยใช่ไหมคะใช่แล้วก็ใหม่กิฟต์เลยแล้วใบใบนี้เท่าไหร่เอ่ยใบนี้350 350บาทใช่ใหม่กิฟต์เลยสามารถเอาให้ยาวกว่านี้ได้นะใหม่แล้วก็เป็นมายี่ห้อค่ะเนี่ยมีสายแบบนี้ ที่อันนี้ซื้อไปเหอะไม่ผิดหวังค่ะอันนี้นะทั้งแบบนี่หนูหนูรีบนะหนูทําแบบนี้นะ,ะสพายได้ยูได้สพายแบบนี้ได้แบบนี้ได้แล้วใบกาลังแบบนี้ได้บบไดเพราะว่าแล้วแต่เราไงแล้วแต่เราจะสะพายแบบไหนนะเราจะทําแบบนี้คือเวลาเราใส่เสื้อคลุมหรือว่าเสื้ออะไรไปไปเที่ยวหรือว่าเราต้องการทำมัดทำแมงเราก็มาไว้แบบนี้แ,บบนแล้วก็รูดเข้ารูดออกเก็บกระเป๋าตังเงี้ยไม่ต้องมาโอ๊ะกระเป๋าอยู่ไหนไ เราต้องไปหาโต๊ะวางาเราจะแต่งตัวบุคลิกไหนก็สามารถเข้าได้บางทีต้องไปหาโต๊ะวางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของค้นของก่อนอันเดียวเท่าที่จําเป็นไปมีเท่านี้เราต้องใส่แค่นี้ตัวนี้หนูชอบเ้วใหม่กิ๊บเลยด้านหลังก็มีซิปให้อเนกประสงค์นะคะด้านในเหมือนไม่ผ่านการใช้งานอะไรเลยใช่เนี่ยแล้วสายแบบนี้ยมันแข็งแรงกิ๊บเลยพี่แนะนําเลยตัวนี้นะคะ คือไม่หนักด้วยเพราะว่าบางทีดาร์กเนี่ยเขาทํามาแต่ละรุ่นบางคนดูไม่ละเอียดเนาะมาดูเนี่ยเห็นไหมมีตุ่มด้านล่างด้วยอุ้ยดูนี่ดินี่ยนี่คุณแม่นี่เวลาออกงานเนาะไปงานตรงงานนี่อุ้ยมีลูกด้วยมีลูกด้วยหนึ่งแถมหนึ่งค่ะอันนี้มีลูกข้างในอีกลูกหนึ่ง ออันนี้ราคาดูราคาหน่อยค่ะเจนัทดูราคา350ราค่ะตกกระบายแล้วแล้วอันนี้เป็นไม้นะไม้นะข้างในเป็นไม้ใช่เนี่ยไม้แล้วก็เป็นกรอบแบบแล้วใหม่มากค่ะผู้ชมขาใหม่มากเนี่ยเซตนี่ใหม่มากเลยคือที่ที่แซตื่นต้องตื่นเต้นคือเราไม่ได้เห็นมาก่อนค่ะเพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาจะทํากันมาเวลาของลงจากตู้คอนเทนเนอร์มาก็จะมีน้องก็จะจัด แยกนะคะแยกแล้วก็ค่อยๆเติมมาทีนี้อย่างถ้าเจ๊ไม่มาเดินเจ๊ก็จะไม่เห็นของถูกไหมคะเนี่ยน่ารักน่ารักหลายใบเลยนี่ก็ใหม่ผู้ชมเนี่ยพวกนีบมันจะเป็นผ้าเป็นผ้าเหมือนก็ไมีดเล็กๆเนาะค่ะเหมือนผ้าไหมอ่ะเหมือนผ้าไหมมันจะเหมือนกํามะหมี่เงใช่อ่ะจะเหมือนผ้าไหมก็ใช่มันเงายี่สิบบาทเนี่ยโอ้ย สุดยอดเนี่ยแล้วงานใหม่งานแบบเนี้พี่มาดูได้เลยเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยเจ๊ของอ่ะของอ่ะทำไมของเจ๊ดีทุกทุกอันเลยเหรอมีก็บอกแล้วไงมีดีมีไม่ดีม,มีดีมีไม่ดีแล้วแต่ลูกค้าชอบแล้วก็เลือกค่ะนะคะอันนี้ก็เห็นไหมเหมือนธรรมดาเห็นไหมแต่สีเห็นปะตัวนี้นะคาดเอวคาดเอวได้ไหมพี่ต้องไปเลื่อนตัวนี้เอาอ่ะแต่หนูมองว่าเป็นลักษณะแบบนี้ดีกว่า ถนัดถนิกว่านะถนัดถนิ่กว่าแล้วก็ติดกับเพื่อนอันนี้นะคะใช่มันจะติดกับเพื่อนมันไปดูดนะคะมันจะดูดเนาะอ๋ออันนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนหนังแก้ีเหมือนเหมือนลวดลายเกตจระเข้อะไรประมาณนั้นน่ะใบนี้ก็สวยใบนี้ก็สวยผู้ชมนี่ใครที่ชื่นชอบงานแบบหนังหนังแบบนี้เนาะสวยจังเลยครับโอ้พี่ดูใบนี้ดิใบนี้ดิ ใบเนี้งานแบรนด์นะน่าจะเป็นงานแบรนด์อิตาลีนะถ้าหนูจําไม่ผิดนะไม่ไม่ขอลงรายละเอียดนะแต่ว่าแบรนด์เมกาแน่นอนแบรนด์แน่นอนแมนยุโรปแถบยุโรปแน่นอนเนี่ยนี่ไงถึงได้บอกว่าใครที่ดูของเป็นเนาะดูสินค้าเป็นคุณคุณมาเลือกเนี่ยคุณอาจจะได้งานแบรนด์ไปนะคะได้ของดีแล้วเนี่ยบเนื้อแบนี้จ่ามีตรงกลางบนแบบผ้าอ๋อ ถ้าซื้อใบนี้นะใบนี้นะหนูแนะนําใบนี้มันมีเทเกเจอร์อันนี้ไว้ใส่เล่นๆได้ไแต่อันนี้เป็นงานแบบเผลอๆเป็นหนังนิ่มมันเหมือนวยนิ้วนะแต่เผลอๆเป็นหนังนิ่มเพราะว่าไม่งั้นเขาคงไม่เอาพวกนี้มาผ้าเก,ก่ามาติดหรอกอ,อ,อันนี้จะเป็นงานเหมือนงานงานทออะนะคะแล้วก็จะมีแบบอันนี้เริ่มทะลอกปอกเปิกละเน,นี่ยเริ่มทะลอกอุ้ยอันนี้เอาออกเลยทะลอกปอกเปิก นี่ไงก็ก็ทางโกดังก็จะสกีนให้อันไหนที่แบบเก่าน่าเกลียดเราก็ไม่ลงเราก็ทิ้งทิ้งไงไปนี้ก็ใหม่มากนี่ยังป้ายอยู่เลยเนี่ยแล้วลูกน้องหนูเขาไม่รู้เป็นอะไรเขาต้องยัดยัดให้เป่งอะจริงๆแล้วเวลาเราใส่พวกเนี้ยเราใส่แค่พอประมาณไม่ใช่เอาให้เป่งเพราะใครใครมั่งจะใช้กระเป๋าเป่งขนาดนี้มันเลยดูไม่สวยค่ะไม่มีใครใช้กระเป๋าเป่งขนาดนั้นรูปทรงกระเป๋าเป่งอ่ามันดูแบบโหใบใบสัต ยัดเป่งๆไม่สวย่ะต้องพอสมควรอันนี้ก็น่าใช้นะใบนั้นใหม่นะคะผู้ชมคะนี่อย่างที่บอกค่ะคุณมา,มาเลือกไปคุณจะเจอของใหม่เยอะเลยสินค้าใหม่ใบน,นี้ถึงใบนี้ราคาเริ่มต้น80บาทเท่านั้นนะคะใบนี้ข้างหลังเนี่ยเหมือนของคลิปลิงแต่ดูข้างหน้าเนีวุ้ยนุ่มน,นะพี่ขนแท้ป่ะพี่ดูดินี่นะเหมือนเหมือนขนแท้ขนแท้ใช่ค่ะดึงไม่หลุดครับผู้ชมคะ แต่ถ้าแต่ถ้ามันดึงหลุดอะป่านนี้ไม่อยู่อย่างนี้แล้ว <laughs> อันนี้อยู่ที่80บาท80บาทใบน,นี้ก็เก๋ๆมีซิปอันนี้ก็เก๋มีซิปข้างในด้วยน่าซื้อน่าใชา้ทุกใบเลยค่ะความสวยของเขาอันนี้ก็จะเป็นงานที่มีมีลายในตัวนี่ลาย อันนี้เป็นลักษณะเป็นผ้า,ผาเป็นผ้าแล้วก็มีหนังมีหนังยนต์ค่ะไปนี้ก็ใหม่ครับผู้ชมขาไปนี้ก็ใหม่คลิกเลยแล้วก <ไป S 1> ็ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเป้เผื่อใครจะไปเที่ยวไหนไหนะคะพี่ตัวด้านล่างนี่จะเป็นเป้แล้วจัดจัดให้เรียบร้อยนะคะกระเป๋าเสื้อผ้าเวลาเดินทางไปนู่นนี่นั่นแล้วนี่ไงที่หนูบอกว่าเป็นกระเป๋าญี่ปุ่นแบบนี้ค่ะกระเป๋าญี่ปุ่นแบบนี้ เด็กเวลาล้มเนี่ยหัวจะไม่ฟาดพื้นจะไม่ฟาดพื้นพันเปอร์เซนต์แล้วก็เป็นทุนได้ด้วยเป็นทุนได้ด้วย,เป,วยเป็นเหมือนกับอะไรป้องกันของเด็กๆเ,เลยค่ะนะคะด้านล่างจะเป็นกระเป๋าใหญ่ๆนะคะค่ะกระเป๋าเดินทางใส่กระเป๋าสามสีบบ่ชุดข้างบนก็จะเป็นกระเป๋าแบบเล็กๆน้อยๆข้างบนก็จะเป็นแฟชั่นแบบนี้นะในเนื้อสวยอะที่เห็นป่ะเป็นเหมือนลายดามิเย่อะ ของของงานเนี่ยแล้วเขาทําเก๋อจริงจริงพี่ไม่ได้โป่งขนาดนี้นะจริงๆมันจะต้องแคบกว่านี้นะเนี่ยเวลาเราสะพายบางพุงได้ด้วยพี่บางพุงได้บางพุงได้เพิ่มความั่นใจเนี่ยข้อดีอันนีข้อดีเลยนะครับบางพุงได้อันนี้ดีเลยอันนี้ยแนะนําเพราะว่าหนึ่งเบาสองมีซิปแล้วก็เก็บงานรายละเอียดได้ดีมากเนี่ยได้ดีมาก ษณะภาษาจีนไอภาษาญี่ปุ่นอะแบบเนี้ยแล้วก็เอาไว้ใส่พวกเวลาไปเวลาเรามีขวดไม่ได้ขวดน้ําขวดนมไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งของสารพัดอย่างเราเนี่ยอันนี้สาหรับกระเป๋าไม่ลูกอ่อนได้เนี่ยเดี๋ยวหนูจะต้องต่อว่าเนี่ยพอมาดูแล้วอุ้ยใบนี้สวยเนาะที่เห็นปะพอมาดูแล้วเดี๋ยวจะต้องต่อว่าลูกน้องแล้วว่ายัดแค่นี้พอแล้วไม่ต้องให้เป่งปังขนาดนั้นมีน้ํามีนวลอะ แล้วถ้ายัดเยอะมันก็กินเนื้อที่ด้วยใช่แล้วอย่างหนึ่งพอจะรูดซิปอ้าไม่ได้อีกนู่นนี่นั่นอีกนะคะนี่ต้องต้องยัดแล้วต้องดูว่ารูดซิปได้ด้วยใช่ไหมคะใช่ใช่อุ้ยอุ้ยดูใบนี้ดิเปี๊ยไก่เนี่ดูดิเี๊ยไก่มากเนาะนี่เป็นผ้านะคะคุผู้ชมคะแต่อยากดูด้านในค่ะจะนัดว่าเป็นอะไรเพราะมันจะแข็งแงอ๋อเขาเก็บรายละเอียดให้หมดเลยค่ะน่าจะเป็นอ่าจักสารเนาะเป็นเป็น มือนเครื่องสารอะทั้งในนะคะแล้วก็ทำซับในให้แล้วก็ด้านนอกเป็นผ้าด้านในก็เป็นผ้าแล้วดูด้วยลายเดี๋ยวเ็เหมาเลยคนฟังเสียงให้แบบหน่อยนะคะไม่สบายมาเป็นอาทิตย์แล้วครหนูว่าเดี่หนูต้องมาแย่งพี่เขาพูดเนี่ยคือสงสารพี่เขาดีเลยดีเลยนี่แล้วก็ไปไทำบ้านจะได้ไม่เบื่อพี่แลนด์ด้วยนี่ใบนี้ก็สวยนะเนี่ย อันนี้เป็นวัยรุ่นได้เลยวัยรุ่นได้เลยฮิย้วไปไหนก็จะเป็นวัยรุ่นเขาไม่ค้าใครบ่นแก่หรือว่าว่าเราอุย้ยไปซื้อกระเป๋าอะไรมาค่ะอโอเคผู้ชมขาเนี่ยเราพาผู้ชมชมนะคะเนี่ยเห็นไหมคะชั้นวางของเนี่ยยาวประมาณ10เมตรนะคะยาวประมาณ10เมตรแล้วก็ทุกชั้นจะมีอ่าสล็อกสี่ล็อกหนึ่ทั้งหมดมี4มีอ่า สแถวสีแถวแล้วแถวละสี่ล้วเพิ่งมาเห็นอันนี้ก็หนังนิ่มนะนี่ก็สวยอันนี้หนังนิ่มหนังนิ่มหนังนิ่มแล้วก็จะมีเนี่ยเนี่ยน้องๆเนี่ยเขาทําให้เราเวลาหน้ามันติดกระดุมอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ป่ะเขายัดจนแบบติดกระดุมไม่ได้ค่ะแล้วก็เนี่ยกระไหลสวยเลยกระไหลพวกเนี้ยสวยเลยเราไม่ใช้แล้วก็ออกได้หิ้วได้เขาออกได้หิ้วได้เป็นหนังนิ่มสบายได้หนังนิ่ม สวยงามค่ะกระเป๋าแฟชั่นมาเติมใหม่นะใครสนใจมาเลือกซื้อได้เลยค่ะมาเลือกซื้อได้เลยสบายเลยค่ะเลือกเลยค่ะได้เลยค่ะค่ะผู้ชมค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะตามกันต่อ EP ต่อไปนะคะสําหรับคลิปนี้ค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ